สามสิ่งที่ควรทิ้งไปเพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะ ก่อนไปฟังเนี่ยฝากแท็กเพื่อนๆ และคนที่เราหวังดีให้มาฟังคลิปนี้กันด้วยนะ หนึ่ง ทิ้งความอิจฉาออกไป เพราะต้นตอของความอิจฉาคือการเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น มองในสิ่งที่เราไม่มีแต่เขามีเนี่ย อย่าเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจ แต่ให้เรายินดีและกลับมาพัฒนาตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปนะ สอง ทิ้งความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยอมรับและปรับตัว ถ้าเรามัวกลัวที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเนี่ย ก็จะไม่มีอะไรที่ดีขึ้นและพัฒนาขึ้นนะ และสาม ทิ้งอดีตที่ผ่านมาแล้ว เพราะอดีตคือประสบการณ์ที่มีทั้งดีและไม่ดี ซึ่งเราเองเนี่ยก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ถ้าเรามัวใส่ใจให้ความสำคัญ เราก็จะไม่มีความสุขกับปัจจุบันที่เรามีอยู่ ลืมไม่ได้ก็จริง แต่เราเนี่ยเลือกที่จะไม่นึกถึงได้ ฝึกปล่อยวาง และใส่ใจกับความสุขในปัจจุบันให้มากๆนะ ฝากไว้นะ สามอย่างนี้ลองฝึกทิ้งดู เพื่อที่ชีวิตของเราเนี่ยจะได้มีอะไรดีๆ มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ลองไปปรับใช้กันดูนะ และสามารถติดตามธรรมะเรื่องราวดีๆได้ โดยกดที่ลิงก์เพื่อเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ทักทายมาพูดคุยกันได้นะ เจริญพร